สวัสดีครับผมสวรรค์ RC นะครับวันนี้นะครับผมจะเอารถนี่ครับรถไถ Ford เจ็ดหกหนึ่งศูนย์นะครับ เราจะใส่ฝาครอบนี่นะครับเห็นไหมครับเราทำขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะครอบนี้นะครับแล้วเราก็ติดตั้ง ตะขอนี้นะครับเห็นไหมครับ ตะขอใหม่นะครับ เราจะไปช่วยรถลูกคอกนี้นะครับสองคันนี้นะครับ วันนี้เราจะไปกระทุกข้าวโพดกันนะครับในไร่นะครับ แต่ว่าเราเอาเอารถไถไปด้วยครับเพราะว่า ทางเข้าไร่มันค่อนข้างลำบากนะครับ ก่อนอื่นผมขอครอบ ฝาครอบนี้แป๊บนะครับ เดี๋ยวเราครอบฝานี้ครับครับ นี่ครับ ฝานี่ฝาครอบเครื่องนี่เราทำมาใหม่เลยนะครับ เอาละครับครอบเรียบร้อยนะครับ เอาละครับรถไถเราติดเรียบร้อยนะครับไปครับ แรกนะครับเราจะลงมอต้องรถไถลงก่อนนะครับเราค่อยๆลงครับทีละคันครับเพราะมันเป็นมันเป็นถนนเลนเดียวครับ ไถลงมาแล้วครับ อัพตามคันขาวตามมาครับ เราต้องค่อยๆลงครับทีละคันครับ อ่าลงไปแล้วหนึ่งคันนะครับ ไปคันสีดำครับ เอาละครับ รถไถเราก็มา เตรียมขึ้นมอนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราขึ้นมอกันนะครับเดี๋ยวเราต้องรถไถขึ้นก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นทางชันนะครับถ้าติดเราจะได้เอารถไถดึงนะครับเอารถไถมาครับ
เอาละครับ
เอาละครับรถไถเราขึ้นไปก่อนนะครับ นี่นะครับนี่ครับทางขึ้นมันลำบากนะครับ ไปแล้วครับรอรถปิกอัพไปครับ ไปแล้วครับหนึ่งคันครับคันดำครับ อ่าไปแล้วครับ เราติดนะครับถอยหลังเลยครับถอยหลังเลยครับ คันดำเหมือนจะติดนะครับ ไปได้ครับไปแล้วติด โอ้โหแรงมากครับคันนี้ครับ เอาละครับ ติดแล้วนะครับ เอาครับไปได้นะครับ ไปแล้วเอาละครับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการบรรทุกข้าวโพดที่ไร่นี่นะครับเดี๋ยวกลับกันครับ เอาละครับเรา บรรทุกข้าวโพดเต็ม ทั้งสองคันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการออกจากไร่กันนะครับ เดี๋ยวถ้าเราออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ใช้รถไถคันนี้นะครับ ช่วยดึงนะครับเพราะว่าทางที่ออกจากไร่ไปค่อนข้างกันดารมากนะครับ เอาละครับเริ่มไปกันเลยดีกว่าครับ คันแรกนะครับ โอ้ยหน้ายังฮกเลยครับ หนักมากนะครับ ดูนะครับ ไปแล้วคันดำไปแล้วหนึ่งคันนะครับไปแล้วครับ คันขาวไป อ๋อใครขับปลามาแล้วครับ อ้าวตรงนี้ขึ้นขึ้นมอนะครับคันดำขึ้นได้ไหมครับลองดิครับ อ๋อติดครับติดครับ เดี๋ยวรถไถไปดึงนะครับไถเรามาแล้วครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางชันครับ มันขึ้นไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า มันลึกครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราผูกเชือกแป๊บนะครับหน้ารถเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราทำการเกี่ยวตรงนี้นะครับนี่ครับเราเราทำตะขอไว้แล้วครับ นี่ครับเกี่ยวนะครับเดี๋ยวทำการวิ่งเลยครับ เอาละครับขึ้นมาแล้วครับหนึ่งคันครับสบายสบายครับดังดึงไปเลยครับดึงไปเลย เอาละครับพอครับพอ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  เอาละครับดูคันต่อไปมาครับ เดี๋ยวดูปิกอัพคันขาวนะครับว่าขึ้นเองได้ไหมครับ ขึ้นมุมนะครับ โอ้โหขึ้นไม่ไหวครับ เอาละครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูทางต่อไปนะครับ เอาละครับรถเราออกจาก ไร่มาเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงทางคอนกรีตนะครับที่จะต้องขึ้นมอนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่ารถเราขึ้นไม่ไหวนะครับเพราะเราแบกน้ำหนักมานะครับดูดิครับ โหยางสีบางโคลนเลยนะครับทั้งสองคันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเอารถไถมาช่วยดึงนะครับอ่ารถไถถอยลงมาเลยครับ โอ้โหถอยลงมาแล้วถอยลงมาแล้วพอครับพอครับ เอาเลยครับฟานผูกเชือกแป๊บนะครับเอาละครับเราผูกเชือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับความหนักครับ ยางหน้าลอยเลยครับ เอาครับสตาร์ทเครื่องครับ อ้าวดึงนะครับดึงเลย โอ้ยขึ้นไปแล้วครับ โอ้ดูน้ำหนักครับขึ้นไปคันหนึ่งแล้วครับ เอาละครับคันขาวขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูคันดำสิครับจะขึ้นเองได้ไหมครับ อ้าวไปเลย ขึ้นสิครับ โอ้ทะเลบครับทะเลบครับอย่าเพิ่งครับ เดี๋ยวเรารถไถมาดึงครับแป๊บนึงครับรถไถมาเลย รถไถมาแล้วครับรถไถมาแล้ว โอ้พอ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 เดี๋ยวเกี่ยวเชือกแป๊บนะครับเริ่มครับ ดึงครับ โอ้ยขึ้นหมดแล้วครับ ว้าวดึงขึ้นมอกันนะครับ เรียบร้อยครับ เอาละครับเราได้เอาปิกอัพขึ้นจากทางลาดชันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเอาข้าวโพดนี้นะครับ ไปส่งโรงงานนะครับ เอาไปกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ